สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมไปเจอสื่อนะครับเออที่เป็นสื่อชอบแบกนักการเมืองสื่ออวยสื่อเชียร์นะครับสื่อทาสนักการเมืองครับเพื่อนๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
มันอาศัยจังหวะชุลมุนนี้แหละครับระหว่างปัญหาแนวตะเข็บชายแดนของไทยกับเขมรครับเพื่อนสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ชื่อว่าแรงงานต่างด้าวกำลังแห่กันอพยพแต่พอเข้าไปดูเนื้อในมันเอาเรื่องเออข้อความที่นักการเมืองนะครับนำมาเสนอยกตัวอย่างการประชุมบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันมาล้างสมองประชาชนให้คนเข้าใจผิดคิดว่าการเจรจานั้นสำเร็จแล้วทั้งทั้งที่จริงแล้วคำพูดของนักการเมืองมันเชื่อถือไม่ได้นะครับถ้าไม่เช่นนั้นเขาจะมีปัญหาครับตามแนวตะเข็บชายแดนไอ้พวกนี้ก็พยายามจะปิดข่าวนะครับหลอกให้ประชาชนคนไทยคิดว่านักการเมืองเนี่ยมันเป็นคนดีนะครับตายเลยนะครับมันคิดหวังทำร้ายประเทศชาตินะครับและก็เอาไอ้ข่าวแบบนี้นะครับมากบเกลื่อนพฤติกรรมระยำตำบอนของมันที่กำลังยัดไส้เรื่องบ่อนคาสิโนอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวนะครับไอ้เรื่องกลุ่มชนชาติพันธุ์มาอพยพอยู่อาศัยถาวรหรือทำอะไรก็ได้ให้ประเทศมันชิบหายนะครับอย่างกรณีการต้องการเอาพลังงานของชาติไปจัดสรรปันส่วนให้กับประเทศเพื่อนบ้านคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่มันอยู่ในเขตแดนของเราเกือบทั้งหมดหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าหากประเทศชิบหายพวกเราไม่ได้ชิบหายลำพังครับสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับที่เป็นทาสรับใช้นักการเมืองก็จะชิบหายไปด้วยหากนักการเมืองมีอำนาจครับเพื่อนเพราะอะไรสุดท้ายเขาก็ถีบหัวส่งไงครับเพื่อนๆตอนนี้คุณไปอวยคุณไปเชียร์เขานะครับโดยคุณไม่เอาความเป็นจริงเข้ามาปกป้องประเทศชาติต่อไปหากเกิดปัญหาลูกหลานต่างด้าวอพยพมาอยู่อาศัยถาวรได้สัญชาติพวกคุณก็จะถูกแย่งอาชีพครับเพื่อนๆลูกหลานของคุณก็จะถูกเบียดเบียนทรัพยากรเงินภาษีของประเทศรวมไปถึงนะครับสวัสดิการต่างๆก็จะถูกลูกหลานต่างด้าวแย่งทำหมดแม้กระทั่งงานที่อ้างว่าเป็นอาชีพสงวนคนไทยลูกหลานต่างด้าวถ้าฟอกสัญชาติสำเร็จเขาก็จะทำได้หมดข้อบทกฎหมายเสียเปรียบเหล่านี้นักการเมืองตัวดีของเรานี่แหละครับเพื่อนไปอนุญาตไปทำให้มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนโยบายหรือยกร่างข้อบทกฎหมายขึ้นมาใหม่โดยอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่มีนัยยะแอบแฝงให้เกิดกระบวนการการค้ามนุษย์การคอร์รัปชันในทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับโรงเรียนนะครับหรือหน่วยงานของรัฐใดๆที่มีอำนาจนะครับในการเอออนุญาตให้ต่างด้าวข้ามมาครับเพื่อนเดี๋ยวไอ้พวกบ้านักการเมืองก็จะมาถามนะครับไอ้แอดมึนว่าเอ้ยมันไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งมึงก็แหม ตั้งข้อสงสัยเวอร์วังอลังการเกินไปหรือเปล่าคุณดูง่ายๆอย่างทุกวันนี้ตัวอย่างเริ่มปรากฏแล้วนะครับเพื่อนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายแต่มีงานมีการทำไม่มีใบอะไรสักอย่างตั้งแต่วุฒิการศึกษาใบผ่านทหารแม้แต่การตรวจประวัติอาชญากรนะครับยังไม่มีเลยครับเพื่อนตายเลยนะครับจะทำอะไรก็ได้ที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับใช้วีซ่าพาสปอร์ตท่องเที่ยวลักลอบเข้ามาทำงานนะครับเพื่อนๆวันดีคืนดีนักการเมืองของเราตั้งโต๊ะฟอกขาวให้กลายเป็นแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายเฉยเลย <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้เห็นไหมล่ะครับเพื่อนคนไทยเนี่ยต้องมีทุกอย่างแม้กระทั่งทะเบียนบ้านนะครับเพื่อนต่างด้าวนี่มึงไม่ตรวจสอบอะไรเลยต้องมีบัตรประชาชนนะครับถ้าเป็นคนไทยต่างด้าวถ้าเข้ามานะครับแหมใช้งานได้เลยทันทีเห็นไหมล่ะครับเพื่อนว่ากระบวนการเหล่านี้ล่ะครับเพื่อนคือหายนะทางเศรษฐกิจเพราะเราไม่ได้สักบาทสักสลึงยังเกิดกระบวนการการค้ามนุษย์ที่ทำให้สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เนี่ยนะครับตั้งเงื่อนไขเล่นแง่กับเรานะครับในหลายๆเรื่องครับเพื่อนๆตั้งข้อหาเราได้หลายๆเรื่องนะครับเพื่อนที่หนักกว่านั้นคืออะไรต้องเอางบประมาณภาษีของคนไทยไปดูแลสวัสดิการกรณีนะครับเมื่อถูกกฎหมายเสร็จก็มีผู้ติดตามอย่างบุตรอย่างหลานหรือเข้ามาคลอดลูกคลอดหลานได้อีกตายเลยเราเป็นประเทศยากจนกำลังพัฒนานักการเมืองเนี่ยมีนโยบายช่วยเหลือต่างด้าวอยู่เรื่อยๆในขณะที่ประเทศมหาอำนาจที่เขาร่ำรวยแล้วค่าแรงเนี่ยวันละสองสามพันเขายังไม่ทำอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วเศรษฐกิจของประเทศมันจะเติบโตได้ยังไงไม่แปลกใจล่ะครับโตต่ำเตี้ยเลี่ยดินก็มึงขนต่างด้าวมาอยู่จนล้นบ้านล้นเมืองแถมยังมีข้อบทกฎหมายมีนโยบายในการเทกระจาดแจกสัญชาติมีข้อบทกฎหมายให้ฟอกสัญชาติช่วยเหลืออีกตายเลยบันเทิงกันละมือคราวนี้แล้วแบบนี้คนไทยจะร่ำจะรวยได้ยังไงครับเพราะเวลาเราส่งสินค้าไปขายประเทศอื่นเขาก็ตั้งกำแพงภาษีกีดกันเราทางการค้านะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
<laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาปอน